สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมีปาร์ตี้ที่บ้านค่ะ ทำขนมไว้รอต้อนรับเพื่อนๆดีกว่า แต่จะทำอะไรดีนะ โอ้โห มีขนมปังเยอะแยะเลยค่ะ หนูเอามาทำเป็นขนมปังกรอบกรอบค่ะ มาทำพร้อมๆกันเลยนะคะ เตรียมของก่อนนะคะ เอาขนมปังมาเยอะๆเลยค่ะ เนยจืด น้ำตาลทราย แล้วก็ของโปรดหนูช็อกโกแลตชิพ ก่อนอื่นเรามาทำขนมปังที่แบนก่อนค่ะ เป็นเหมือนปลาหมึกเลยค่ะ พี่ Lizzie มีแรงเยอะเลยค่ะ แบนแล้วค่ะ พอแบนแล้วเอาไปสแตมป์หนูมีหลายรูปเลยค่ะ อันนี้รูปกระต่ายค่ะ เป็นกระต่ายแล้วค่ะ ต่อไปหนูจะทำรูปหัวใจค่ะ
Wow!
รูปเจ้าหญิงก็มีนะคะ มีเจ้าชายด้วยค่ะ ขนมปังหนึ่งแผ่นเราทำได้หลายรูปเลยค่ะ ระหว่างที่เราทำขนมปัง เปิดเตาอบรอไว้ก่อนนะคะ เอาละค่ะ เราได้ขนมปังสวยๆมากพอแล้ว ต่อไปเราจะต้องทาเนยค่ะ ใช้พู่กันทาแบบนี้นะคะ ต่อไปก็ไปชุบน้ำตาลค่ะ เอาไปวางที่ตะแกรงอบได้ค่ะ ถ้าชอบทานช็อกโกแลตก็วางช็อกโกแลตลงไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ไปอบค่ะ แค่นี้เราก็มีขนมไว้แบ่งเพื่อนแล้วค่ะ ทานกับแยมก็ได้นะคะ ทานกับช็อกโกแลตก็อร่อยค่ะ อร่อยเลยค่ะ หรือจะจิ้มกับนมข้นก็ดีค่ะ ก็ ทำเยอะๆแล้วก็เก็บใส่โหลไว้ทานได้อีกนะคะ อร่อยสนุกง่ายๆแบบนี้ Lizzie แนะนำค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย ผู้กันหาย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 ผู้กันแม่ติผู้กันหายผู้กันแม่ติ เวลาทำอาหารอย่าให้หกรสเธอนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะเปลืองเปลืองตังค์เพราะเวลาที่ทำที่ทำเลยนิดเดียวเอง
นิดเดียวเองเหรอคะ
นิดเดียว หนูเอาขนมมาทำเป็นขนมปังกรอบกรอบดีกว่าค่ะขนมปังกรอบกรอบดีกว่าค่ะ
กรอบเหรอกรอบกรอบได้ไหมอ่ะ
แค่กรอบได้ไหมอ่ะ
อะไรนะ
แค่กรอบได้ไหมอ่ะ
กรอบมันไม่ได้กรอบมากไง
ขนมปังกรอบกรอบค่ะ
โอ้ยตบมือให้ Lizzie ค่ะ นะเก่งจะตาย